เป้าหมายที่นี่สำเร็จแล้ว พวกเราไม่มีธุระที่นี่อีกแล้ว เพราะว่าเอสถูกปลดปล่อยแล้วนะครับ ที่จะพูดต่อจากนี้คือ คำสั่งของกัปตัน ในวาระสุดท้ายฟังให้ดีละกลุ่มหนวดขาวโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าแบบ ผมคิดว่าเล่นรอนี่คือแบบมันที่สุดแล้วนะ อันนี้คือแบบอู้เดือดมากหนวดขาวต้องตายในฐานะผู้พ่ายแพ้ ก็เหมาะสมกับหัวหน้ากองภูเขาขยะไม่ใช่หรือไงอะฮะ หนวดขาวคือเจ้าสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคสมัยนี้ขึ้นมาเว้ย ชื่อของเขา ในยุคสมัยคือหนวดขาว โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอพกผีแก่ที่เกิดนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม One Piece Pirate Warriors 4 เช่นเคยนะครับใน part ที่ 12 เลยครับวันนี้เรามาต่อเรื่องกันเลยนะครับกับในภาคของสงครามมาริฟอร์ดนะครับเรายังไม่จบเลยนะครับสำหรับภาคนี้นะครับต่อไปตอนที่ 5 แล้วนะครับช่วยเหลือ S นะครับคำสั่งกัปตันครั้งสุดท้ายของหนวดขาวโอเค นะตอนนี้นะครับเขาจะให้เรานะครับเล่น4ตัวละครนะครับซึ่งคอกโคไดก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากเล่นแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเราก็ต้องเล่นเอสสิครับผมโอ้โหอันนี้ไม่ต้องเลือกเลยจริงๆผมอยากเล่นเอสจริงๆจินเบย์ก็อยากเล่นนะแต่ว่าแบบ ยังไงก็ต้องเอสจริงว่ะแบบว่า หมัดเพลิงอ่ะโอ้โหมันต้องใช้จริงเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับหนวดขาวครับ เป้าหมายที่นี่สำเร็จแล้วพวกเราไม่มีธุระที่นี่อีกแล้วเพราะว่าเอสถูกปลดปล่อยแล้วนะครับ ที่จะพูดต่อจากนี้คือ คำสั่งของกัปตัน ในวาระสุดท้ายฟังให้ดีละกลุ่มหนวดขาว สุดท้ายเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนสิโอยาชิ พูดเป็นลาง เราจะกลับไปที่โลกใหม่ด้วยกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ พ่อ พวกเจ้ากับพ่อแยกกันตรงนี้ ทุกคนมีชีวิตอยู่ให้ได้จงกลับไปในโลกใหม่อย่างปลอดภัย พ่อเป็นสิ่งที่ตกค้างจากยุคสมัย ไม่มีเรือให้พ่อนั่งไปสู่ยุคใหม่ ไปซะพวกแกทุกคน ไม่นะโอยาจิ กัปตัน เราไปกันเถอะ ฉันเดินทาง มายาวนานเหลือเกิน บาดสินกันเถอะ กองทัพเรือ ท่านพ่อ ลูกพี่จริงๆจริงๆคำว่าพ่อมันน่าจะเป็นคำว่าลูกพี่มากกว่านะ โอยาจิมันน่าจะใช้ได้หลายหลายคำอ่ะ มันอารมณ์แบบไม่ใช่พ่อแท้ๆพ่อแท้ๆมันคือโอโตซังใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบ แบบลูกพี่อ่ะลูกพี่ที่แบบแก่มากๆแล้วก็อารมณ์เหมือนลุงแหละ เอสไปกันเถอะ ลุงเขานี่แล้ว รู้นะไม่ทำให้สูญเปล่าหรอก ฆ่าโดนขาวซะ ฮะ เจอหมัดไฟบัง อ่ะเฮ้ย ขอถามเรื่องหนึ่ง ฉัน เป็นพ่อที่ดีหรือเปล่า
もちろんだ。
มันแน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ยลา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  โอ้โหซึ้งครับซับซึ้ง เงื่อนไขหลบเหนียวจะวาริดฟอร์ดครับแล้วก็ลูฟี่หรือเอสล่าถอยก็คือจะแพ้ภารกิจดีนะครับซึ่ง part นี้ผมจะไม่ทำการอัพหรือว่าอัพดีวะ อ๋อต้องอัพแฮะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไปอัพนะ ผมคิดว่า ผมอยากได้พลังป้องกันกับเลือดสักหน่อย โอเคเพลงมันเศร้ามากเลยว่ะเพลงมันจะเศร้าอะไรขนาดไหนวะ ดึงเศร้าเกิน โอเคเดี๋ยวก่อนนะไอตรงนี้ล่ะที่สถานะผิดปกตินานขึ้นนะครับตีแรงขึ้น อัพตัวนี้ไม่ได้แล้วโอเค เดี๋ยวอัพพลังโจมตีให้เต็มเลยโอเคหมดพอดี นะครับการเดินทางทะเล เราไม่มีโอเค เพลงมันช่างเศร้ายิ่งนักไปออกเรือกันดีกว่า แต่มาเล่นไงนะลืม เรามาดูสิว่าท่าของเอสเป็นยังไงโอ้โห กระทืบเป็นไฟเตะเป็นไฟเชี่ย ชืดชืดโอ้โห เชี่ยโอ้โหผมบอกเลย คิดถูกจริงๆที่เข้ามาเล่นโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าแบบ ไอ้นี่ ตอนแรกผมคิดว่าแบบเล่นไอ้เนี่ยอะไรวะ ผมตอนแรกผมคิดว่าเล่นรอนี่คือแบบมันที่สุดแล้วนะ
道を塞いじまうのが早いか。
อันนี้คือแบบ อู้เดือดมากดูดิ เชี่ย กำแพงน้ำแข็งเกิดขึ้นครับเราต้องจัดการด้วยพลังพิเศษ
氷？俺の炎で溶かしてやる。
ไปไหน ฮะ ไปไหนฮะ เปิดท่าก่อนเลยเดี๋ยวเซ่
これで決める。
กินโจ แล้วก็โดนไป หมัดไฟโอ้โหแต่มันมีฮาคิมากันพอดีครับ ซึมจัด โอ้โห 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 ผมพูดจริงอลังการกว่าหนวดขาวอีก สมกับเป็นเอสจริงๆว่ะเชี่ย โอ้โหทุกคน ผมบอกเลยว่า combo มันสนุกมากทุกคน เชี่ย
覚悟はいいな。
หมัดเพลิง เอาคีก็เอาคีวะ เอาเหอะแต่ว่าตีไม่เข้าเลยนะ
これで決める。
หมัดเพลิง โอ้โหต่อยไม่เข้าเลยครับ มันเหมือนกับแบบว่าเลเวลมันสูงกว่า เอ้ย เกาะแตก มือเพลิงเสร็จปุ๊บเปิดไร โชคัง แล้วก็หมัดเพลิงอีกทีนึง สะใจจัดแต่ว่ามันเบายังวะ เฮ้ยก่อมันหนักมากเลยเนี่ยโจมตีเขาเยอะเพื่อสนับสนุนการถอนกำลังของลูฟี่ครับอ๋อก็คือเราต้องสู้ถ่วงเวลาให้ลูฟี่ แต่ตอนนี้มันหนามาก ผมพูดจริงๆว่ามันหนามาก ดูดิตีแทบไม่เข้าเลยครับอันนี้ผมอัพโจมตีมาเต็มเลยนะ ผมอัพโจมตีมาเต็มแบบเต็มสุดๆเลยอะดูดิตีแทบไม่เข้าอะ
お互い様だろ。
เกาะก็เติมไวมากครับ แต่มันเก่งว่ะเอสมันโคตรเก่งเลยผมบอกเลย คาโคอินะ เกาะแตกไปดิ เกาะแตกไปดิเกาะแตกไปดิ แล้วก็โดนหมัดเพลิงเข้าไปอีกทีหนึ่ง ดูได้ กุเซ่ มา บึ้ม เกาะแตก ดูดิโอ้โห โอ้โหดูตัวละครอื่นดิโดนเตะแล้วเดียวตายเลยครับแต่ว่าเอาคีคือถึกจริง อันนี้คือถึกของจริงเลย เปิดม่านเพลิงตรงนี้ต่อ แล้วก็อัด หมัดเพลิง
ここで止まるわけにはいかねえんだ。
เอาเรื่องมาหน่อย ฮึบ เฮ้ยพลังโจมตีเพิ่มว่ะ อัดกำแพงอ๋อเดี๋ยวผมรู้ละ เดี๋ยวค่อยจัดการตัวนี้ไปเอาเรื่องกัน <laughs> มันต่อยผมทีเดียวไปโคตรแรงเลยเอาจริง ฮึบไม่ใช่เลือดหวานนี้โอเคเราต้องสนับสนุนลูฟี่ครับผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมจัดการยากเหลือเกิน เราต้องเอาไฟจัดการทำลายน้ำแข็งให้ลูฟี่โถเอ้ยแต่จริงมันก็จะเดี้ยงอยู่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยจัดการแล้วกัน เดี๋ยวจัดการเปิดทางให้ลูฟี่ก่อนไม่งั้น mission เราไม่สำเร็จนะครับ ไม่งั้น mission เราไม่สำเร็จ <coughs> เปิดทางให้ลูฟี่ก่อน งั้นลูฟี่จะหนีไม่ได้นะครับ ชุบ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  เรียบร้อย ทำลายหมดทำลายหมด มีกล่องสมบัติแถวนี้ปะ ผมว่ามันต้องมีกล่องสมบัติแถวนี้บ้างแหละ ไม่มีวะหัวหน้าทหารเรือเต็มเลยวะ เฮียเอสไปกันเร็ว มันยิงหอกตามมาข้างหลังแต่บอกเลยว่าทำอะไรเอสไม่ได้หรอกผมบอกเลย เอสมันเหนือการควบคุมมาดี ดูพลังดูพลังที่ล้นที่มากกว่า 9,000 เอสเริ่มต่อสู้กับ RO คี ประเด็นคือ RO คีอยู่ไหนวะ ผมยังไม่เห็น RO คีเลยครับตอนเนี้ย เอ้ย จื้อเทงไข่ ได้เลือดมาเพิ่มผมตอนนี้ผมต้องหาเนี่ยนะหาไอ้ กล่องสมบัติอะ
いつかエースも超えてみせるさ。
เพื่อจะเพิ่มเลือด
じゃあまだ今は俺が守ろう。
อ๋อนี่ อยู่นี่อยู่นี่ เอ็งโดนโอ้โหแต่ตัวมันเคลือบฮาคีครับดูดิตัวมันแบบว่าเป็นเกาะสีแดง แต่ว่าเกาะสีแดงมันก็ทำอะไรเอสไม่ได้ยังไงล่ะ เพลิง แล้วเปิดท่านี้แล้วตามด้วยหมัดไฟพิฆาต หมัดเดียวดูดิ หมัดเดียวเขาโดนเกือบตายหมดอะผมบอกเลย เดือดจริงเดือดจริงๆ ผมพูดจริงๆผมอยากเล่นเอสซุป part เลยว่ะ โอ้โห พลังไฟ แล้วก็หมัดเพลิง แล้วก็ตามด้วยกำแพงไฟเพื่อ burn เกาะเกาะแตกแล้วเกาะขึ้น เข้าไปโจมตีแบบไม่หยุดยั้ง แล้วก็เผา เพลิงแล้วชาร์จ แล้วหมัดเพลิงระเบิดโอ้โห หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้แล้วก็ชาร์จพลังแล้วตามด้วยหมัดเพลิง เดือดดูเดือดเลือดพล่านโชกขังชาร์จบึ้มยิงอัดหน้าอีกหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยเพลิงกำแพงแล้วก็ชาร์จขึ้น แล้วเปิดลงมา แล้วชาร์จ ระเบิดพื้น แล้วตามด้วยหมัดไฟแบบมองอะไรไม่เห็นแล้วจังหวะนี้มันเกินการควบคุม มันเหนือเกินความควบคุมไปแล้วแล้วก็ตามด้วย skill สุดท้าย อัดเข้าไปครับผม จะตายไหม จะตายหรือไม่ตาย ยังไม่ตายอีก มันก็ถือเกินไอซ์เอสโอ้โห ติดแข็งติดแข็งได้ยังไง เรามันเป็นเพลิงอะสิ แล้วก็ตามด้วยหมัด ไฟ ยังไม่ตายอีก เอากำแพงเพลิงไป burn เกาะ burn เกาะ burn เกาะ จังหวะนี้แล้วหมัดเพลิงแล้วตีต่อตีต่อ อายไหมอายไหม เฮ้ยมันอมตะ ทุกคน <laughs> สู้ไปทำไมมันอมตะโถ่เอ้ย <coughs> ทีนี้กูไปยังไงเลยดิ โอ้โหแล้วดูเลือดนะจังหวะนี้ ผมพูดได้คำเดียวเลยว่า ขอเลือดหน่อย ชิเข่ง เชื่อผมอยากเล่นเอสทุกภาคแบบทุก part เลยว่ะ โอ้แต่ตอนนี้คือเลือดต่ำเกินนะเอส มันไม่ตายครับมันเป็นอมตะ ชิบหายแล้วตอนนี้หนวดขาวคำรามมานะครับ เชลโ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 ล เคลื่อนแผ่นดินมาบังครับผมหนวดขาวจัดการตรงนี้ให้ครับ เขาจัดการตรงนี้ให้แต่ตอนนี้คือเลือดไม่พอจริง หวัดดี โอยาจิ
まだこんな力を。
เออ
奴は本気でこのマリンフォードを
หมัดเพลิงเรียบร้อยโอ้โหต่อยแรงมากครับต่อยแรงจริง ผมพูด เลยว่าต่อยโคตรแรงเฮ้ยตัวนั้นเลือดหรือเปล่าไม่ใช่ตัวนั้นเป็นพลังโจมตีอุ้ยแต่ได้เลือด 3,000 สวยจัด
危ないじゃないの。
อาบุไนจะได้กา โอ้โห สถานการณ์แรกๆของโอยิล้มเหลวคือผมตี มันไม่รู้จะแบบเท่าไหร่แล้วอะ เอ้า ผมถามจริง ผมต่อยมันไปตั้งเยอะมันมาตายกับผมหมัดสุดท้ายหรือว่าเมื่อกี้ผมแบบไปปล่อยมันวะ จริงๆมันก็ใกล้ตายแล้วล่ะ ช่วยเอสได้ก็เหรอกูโจรสลัดหนวดเขานี่มันแหล่งรวมพ้นคนขี้ขลาดชัดๆตัวกัปตันเป็นอย่างนั้นก็คงช่วยไม่ได้สินะ สุดท้ายแล้วหนวดขาวก็เป็นผู้พ่ายแพ้จากยุคก่อนแค่นั้นนะ มันใช้คำไหมเนี่ย มันใช้กลอุบายพ่ายแพ้อย่างนั้นนะ
取り消せよ。今の
ถอนคำพูดเมื่อกี้ซะเอสเป็นพวกที่แบบว่า เรียกว่าไงอ่ะ เสียหน้าได้แต่เสียสัตว์ไม่ได้นะ เสียศักดิ์ศรีไม่ได้ อาคาอินุปรากฏตัว คิดว่าเก่งเจ๋งหรออาคาอินุฮะ คิดว่าเก่งเจ๋งหรอ คิดว่าเองเป็นลาวาเองจะรอดใช่ไหมฮะ อึ๊บ ตัวเป็นไฟเหรอจังหวะนี้ ถ้าเองไม่ถึกเท่า อาโอคิยินะ ยังไงเองก็โดนแป๊บเดียวแตกบอกเลย ถ้าเองไม่ถึกขนาดนั้นอ่ะ ชาร์จ หมัดระเบิด ดูความเร็วในการต่อยซะก่อน หมัด แล้วเจอหมัดเพลิงเข้าไปอีกหนึ่งดอก ว่าไงครับว่าไงไหวหรือเปล่าอุ๊ยมันมีพลังว่ะ คิดว่าตัวเป็นลาวาแล้วคิดว่ายอมเหรอ เอากำแพงไฟไปกิน เอากำแพงไฟไปกินบาร์กี้กำลังตกอยู่อันตรายไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับบาร์กี้ ต่อยต่อยต่อยเตะงัดต่อย จัดการมาลูฟี่ ชาร์จแล้วหมัดใส่หมัดเพลิงครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ เอาไฟไปกินอีกหนึ่งทีเราตามด้วยหมัดเพลิง กระเด็นไปเลย จัดการมัน จินเบช่วยกันมีผู้นำอยู่ตรงนี้ ผู้นำอยู่ตรงนี้แล้วไงแล้วเจอกระแพงเพลิงอัดจังหวะนี้แล้วเลือดลดโอ้โหเลือดไหลเป็นโลหิต ต่อย แล้วจังหวะนี้ก็เปิดหมัดเพลิงอีกหนึ่งทีพุ่งเข้าไปแบบบ้าคลั่ง ชาร์จกระสุนเพลิง ชีคังโจ แล้วก็กระทืบเป็นไฟ โอ้โหกระเด็นไปนู่นแล้วกระทืบไฟทีเดียวกระเด็นไปนู่นเลยแล้วชาร์จแล้วระเบิดขึ้นแบบนี้ แล้วเจอหมัดกลางอากาศเข้าไปแบบนี้ เกาะยังไม่แตก เกาะยังไม่แตกก็เบิร์นเกาะด้วยกำแพงไฟแล้วตายทันทีครับผมโอ้โห เดือดจัดจัด
白ひげは敗北者として死ぬ。
รถเขาต้องตายในฐานะผู้พ่ายแพ้ก็เหมาะสมกับหัวหน้ากองภูเขาขยะไม่ใช่หรือไงอะฮะ
ゴミ山の大将にはあつらえ向きじゃろうが。
หนวดเขาคือเจ้าสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคสมัยนี้ขึ้นมาเว้ย ชื่อของเขา ในยุคสมัยคือหนวดเขา บึ้ม ลาวากับไฟ เอื้อ กระเด็น พลเรือเอกเลยด้วย
ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせんか。
ถึงนายจะเป็นสายโลเกีย
お前はただの火。
ก็ประมาทเกินไปหรือเปล่า
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
แกเป็นไฟข้าเป็นแมกมา ไฟน่ะมันโดนแมกมาแผดเผาทั้งนั้นแหละ
海賊王ゴールドロジャー、
เจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์นักปฏิวัติดราก้อน
革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは
ไม่อยากเชื่อว่าลูกๆของสองคนนั้น
恐れ入ったわい。
จะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน
貴様らの血筋はすでに大罪だ。
สายเลือดของพวกแกเป็นบาปมหันต์
誰を取り逃がそうが、
ถึงคนอื่นจะปล่อยไปแต่ฉันไม่ปล่อย
貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。
สองพี่น้องอย่างแกเด็ดขาด ระวังตัวให้ดีละ ปุช
まだ息はありそうじゃ。
ดูเหมือนจะยังมีลมหายใจอยู่นะ ไม่นะเอส
次こそお前じゃ、
กันต่อไปก็แกหมวกฟาง
麦わら。危ない。
อาใครดู แล้วหนวดขาวมาจังหวะนี้ครับ
英語
องเล็บสุนัข คลื่นกระแทก
どれ。
เอาจริงๆถ้าหนวดขาวไม่บาดเจ็บหนักนะผมว่าเอาจริงๆฝีมือสูสีเลยนะ หรือไม่แน่อาจจะเหนือกว่าด้วยถ้าไม่แก่แล้วนะ หนุ่มๆอาจจะเก่งโคตรๆเลย ไอ้หนวดขาว โอเค เต็มๆครับ โอ้เป็นฉากที่สะเทือนใจอะช็อตนี้
ごめんな、
ขอโทษนะ
ルフィ。
ลูฟี่
エース、
เอส
急いで手当て。
ฉันจะพานายไปรักษา
ちゃんと助けてもらえなくて
ขอโทษนะ ที่ทำให้ช่วยฉันไว้ไม่ได้
すまなかった。
何言ってんだ、
นะ พูดอะไรบ้าๆ
バカなこと言うな。
ใครก็ได้ช่วยรักษาที
誰か手当てしてくれ。
รักษาเอสที
エースを助けてくれ。
無駄だ。
ไม่มีประโยชน์
自分の命の終わりくらいわかる。
แกอีแค่จุดจบของชีวิตตัวเอง ฉันรู้ดี
もう持たね
ฉันไม่ไหวแล้วล่ะ
え。
เพราะงั้น
だから聞けよ、ルフィ。
ฟังนะลูฟี่
何言ってんだ
พูดอะไรของนายนะเอส
エース。
นายจะตายอย่างนั้นเหรอ
約束したじゃねえかよ。
ก็สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
お前絶対死なねえ
ว่านายจะไม่ตายนะ นายเคยพูดเอาไว้นี่
じゃねえかよ、
เอส
エース。
そうだな。
นั่นสินะ
サボの件と
ถ้าไม่มีซาโบ
お前みてえな世話の焼ける弟がいなきゃ、
กับน้องชายที่ไม่ได้เรื่องอย่างนายแล้วก็
俺は生きようとも
ฉันไม่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่หรอกนะ
思わなかった。
เพราะไม่มีใครต้องการแบบนั้น
誰もそれを望まねえんだ。
มันช่วยไม่ได้ละ
仕方ねえ。心残りは
เรื่องค้างคา
一つある。
ก็มีเรื่องหนึ่ง คือไม่ได้เห็นปลายทางความฝัน
お前の夢の果てを見れねえことだ。
ของนาย
だけどお前なら必ずやれる。
แต่ถ้าเป็นนายแล้วก็
俺の弟だ。
ฉันคิดว่า นายต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนละ
昔
เพราะนายคือน้องของฉันยังไงล่ะ
誓い合った通り、
ตามที่
俺の人生には悔いはない。
เมื่อก่อนได้สัญญาไว้ ว่าฉันจะไม่เสียใจกับเรื่องของชีวิตตัวเอง
嘘だ。
嘘じゃねえ。
ไม่ได้โกหก
俺が本当に欲しかったものは、
สิ่งที่ฉันอยากได้จริงๆดูท่ามันคงไม่ใช่ชื่อเสียงอะไรพวกนั้นหรอกนะ
どうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は
ฉันอยากได้คำตอบของคำถามที่ว่า
生まれてきてよかったのか。
ดีแล้วเหรอที่เกิดมา
欲しかったのは
ต่างหากล่ะ
その答えだった。もう大声も出ね
ฉันพูดเสียงดังไม่ได้แล้ว
え。ルフィ、
ลูฟี่
俺がこれから言う言葉を
หลังจากนี้ นายช่วยเอาเขาพูดฉัน
お前、後からみんなに
ไปบอกทุกคนที
伝えてくれ。親父、みんな、
พ่อ ทุกคน
そして
แล้วก็ลูฟี่
ルフィ。今日までこんなどうしようもねえ俺を、
ถึงแม้ฉันจะเป็นคนที่เฮงซวย
鬼の血を引く
หรือไม่ได้มีสายหรือคนที่มีสายเลือดปีศาจอย่างฉันจนถึงทุกวันนี้
この俺を愛してくれて
ขอบคุณจริงๆที่มอบความรักให้ฉัน
ありがとう。
รอยยิ้มสุดท้าย อาเฮืออาเฮืออาเฮือ No ได้เล่น part เดียวครับผม
こいつはいい。
<laughs> มันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากเลยทุกคนรู้ป่ะถ้าทุกคนแบบได้ลองมาเล่นเองนะทุกคนจะรู้เลยว่าเอสเป็นตัวละครที่แบบต่อยเร็วเตะเร็วมากครับอารมณ์เหมือนซันจิแต่มีพลังแบบพอๆกับหนวดขาวเลย คือผมคิดว่าซันจิอีกหน่อยก็จะประมาณนี้แหละ แต่มันเล่นสนุกมากครับด้วยความที่มันเตะเป็นไฟเลยแบบได้หลายๆอย่างอ่ะโอ้ตังค์มีเป็นล้านเลยครับแต่ว่า เราปลดล็อกตัวละคร S ครับสามารถใช้ S ในโหมดอิสระได้นะครับแต่ว่าในโหมดเรื่องเราไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับก็ต้องผ่านโหมดเรื่องไปเรื่อยๆเลยครับถ้าอยากเล่น S ตอนนี้ก็จบภาคสงครามแล้วหรือเปล่ายังนะครับ เจตนารมณ์ของ S นะครับ ของขวัญแด่ยุคสมัยใหม่นะครับก็คงจะต้องไปเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมนะเนื้อเรื่องก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับใน part นี้เราก็ นะฮะจบอย่างจะเรียกว่าสวยงามเหรอ จริงๆมันก็เกือบจะสวยนะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม บ๊ายบายฮะ